เรียงลำดับที่ 96 ในเรื่องน้ำมีวินิจฉัยดังนี้ ในการใดน้ำย่อมเป็นของหาได้ยาก ในการนั้นภิกษุทั้งหลายย่อมนำน้ำมาจากที่ไกล โยชน์หนึ่งบ้าง กึ่งโยชน์บ้าง ในน้ำที่เขาหวงแหนเห็นปานนั้นย่อมเป็นอวหาร พวกชนย่อมยังข้าวต้ม และข้าวสวยให้สำเร็จแม้ด้วยน้ำใด ที่เขานำมา หรือที่ขังอยู่ใน ชลาลัยทั้งหลายมีสระ โบกขรณีเป็นต้น และย่อมทำเป็นน้ำใช้ดื่มอย่างเดียว หาได้ทำเป็นน้ำสำหรับใช้สอยอย่างมากมายอื่นไม่ เมื่อภิกษุถือเอาน้ำแม้นั้นด้วยไถจิต ย่อมเป็นอวหาร ส่วนภิกษุ ถือเอา น้ำหนึ่งหม้อ หรือสองหม้อ จากน้ำใด ย่อมได้เพื่อล้าง อาสนะเพื่อรดต้นโพ เพื่อทำการบูชาด้วยน้ำ เพื่อ ต้มน้ำย้อม ควรปฏิบัติในน้ำ นั้นด้วยอำนาจ แห่งข้อกติกาของสงฆ์ ทีเดียว ภิกษุ ผู้ถือเอาน้ำมากเกินไปหรือ ใส่วัตถุทั้งหลายมีดินเหนียวเป็นต้นลงไป ด้วยไถจิต พระวินัยธรพึง ให้ตีราคาสิ่งของปรับอาบัติ ถ้าพวกภิกษุเจ้าถิ่น ทำข้อกติกาวัดไว้อย่างแข็งแรง ไม่ยอมให้ภิกษุเหล่าอื่นใช้ล้างสิ่งของหรือใช้ย้อมผ้าแต่เมื่อภิกษุเหล่าอื่นไม่เห็น ตนก็เอามาทำทุกอย่าง พวกภิกษุอาคันตุกะไม่ต้องตั้งอยู่ในข้อกติกาของภิกษุเจ้าถิ่นเหล่านั้น พวกภิกษุเจ้าถิ่นเหล่านั้นล้างของเครื่องใช้เท่าใด พึงล้างของเท่านั้น ถ้าสงฆ์มี สระโบกขรณีหรือตระพังน้ำอยู่ 2-3 แห่ง และ สงฆ์ก็ทำกติกาไว้ว่า ภิกษุทั้งหลายควร สงน้ำในสระโบกขรณี และ ตระพังน้ำนี้ ควรถือเอา น้ำดื่มจาก สระโบกขรณีและตระพังน้ำนี้ ควรทำการใช้สอยทุกอย่างในสระโบกขรณีและตระพังน้ำนี้ไซ พวกภิกษุอาคันตุกะพึงทำกิจทั้งหมดตามข้อกติกาวัดนั่นแล ในสระโบกขรณีเป็นต้นใดไม่มีข้อกติกา การใช้สอยทุกอย่างในสระโบกขรณีเป็นต้นนั้น ย่อมควรฉะนี้แลในเรื่องดินเหนียว มีวินิจฉัยดังนี้ ในที่ใดดินเหนียวเป็นของหาได้ยาก หรือดินเหนียวมีสีมีประการต่างๆอันสงฆ์นำมากองไว้ ในที่นั้นดินเหนียวแม้นิดหน่อย ก็มีราคาถึง5 มาศก เพราะเหตุนั้นจึงเป็นปาราชิก อันหนึ่ง เมื่อการงานของสงฆ์ และ การงานในพระเจดีย์สำเร็จแล้ว การที่ภิกษุบอก กล่าวสงฆ์เสียก่อนจึงถือเอา หรือขอยืมเอามา ควรอยู่ ในปูนขาวก็ดีในสี สำหรับเขียนภาพก็ดีก็ในนี้เหมือนกัน ในเรื่องหญ้าทั้งหลายมีวินิจฉัยดังนี้ ในหญ้า ในหญ้าที่ ถูกเผา เป็นทุกกฎ เพราะไม่มีการทำให้เคลื่อนจากฐานแต่เป็นภัณฑไทย สงฆ์ รักษา พื้นที่ปลูกหญ้าไว้แล้ว ใช้หญ้า นั้นมุงที่อยู่ของสงฆ์ บางคราวสงฆ์ย่อมไม่อาจดูแลรักษาได้อีก ครั้งนั้นภิกษุ อื่นรูปหนึ่ง รักษาไว้ด้วยมุ่งวัดเป็นใหญ่ หญ้านี้ก็เป็นของสงฆ์เหมือนกัน ถ้าไม่มีใครดูแลรักษาสงฆ์ควรสั่งภิกษุรูปหนึ่งว่า ท่านจงช่วยดูแลรักษาให้ที ถ้าเธอรูปนั้นปรารถนาส่วนแบ่งไซ สงฆ์แม้จะต้องเสียส่วนแบ่งให้ก็ควรให้เธอรูปนั้นดูแลรักษา ถ้าเธอขอเพิ่มส่วนแบ่งไซสงฆ์ควรให้โดยแท้ ภิกษุขอเพิ่มเติม ขึ้นอีกสงฆ์ควรพูดว่าท่านจงไปจงดูแลรักษาแล้วเอาหญ้าทั้งหมด มุงเสนาสนะของตนเถิด เพราะเหตุไร เพราะเหตุว่าเมื่อหญ้าเสียหายแล้วก็ไม่มีประโยชน์ แต่ภิกษุทั้งหลายเมื่อจะให้ ไม่ควรให้พร้อมทั้งพื้นที่ เพราะพื้นที่เป็นครุภัณฑ์ จึงควรให้เพียงหญ้าเท่านั้น เมื่อภิกษุรูปนั้นดูแลรักษาแล้ว มุงเสนาสนะของตน ถ้าสงฆ์พอจะดูแลรักษาได้เองอีก สงฆ์พึงพูดกับภิกษุรูปนั้นว่า ท่านอย่าดูแลรักษาเลย สงฆ์จักดูแลรักษาเองดังนี้ เรื่อง7เรื่องมีเรื่องเตียงเป็นต้นปรากฏชัดแล้วแล ก็เมื่อภิกษุ ลักเสาหินก็ดี เสาไม้ก็ดี หรือสิ่งของอะไรอะไรอย่างอื่น แม้ที่ไม่ได้มาใน บาลีซึ่งมีค่าซึ่งมีราคาถึง บาทเป็นปาราชิกเหมือนกัน ในเรือนสำหรับทำความเพียรเป็นต้นมีวินิจฉัยดังนี้ แม้เมื่อภิกษุพังฝาก็ดี กำแพงก็ดี แห่งสถานที่มีบริเวณเป็นต้น ซึ่งถูกทอดทิ้ง เรี่ยราดไว้ แล้วลักเอาอิฐเป็นต้นไปก็มีในนี้เหมือนกัน เพราะเหตุไร เพราะเหตุว่าภิกษุทั้งหลาย บางคราว ย่อมอยู่ครอบครอง เสนาสนะที่ชื่อว่าเป็นของสงฆ์ บางคราวก็ไม่อยู่ครอบครอง แม้เมื่อภิกษุลักเอาบริขารบางอย่าง ในสถานที่ทั้งหลาย มีวัดที่ถูกทอดทิ้งแล้วเป็นต้น ในเมื่อชาวชนบทอพยพ หนีไปเพราะโจรภัยในชายแดนก็มีในนี้เหมือนกัน ส่วนภิกษุเหล่าใด นำทัพพสัมภาระไปใช้ชั่วคราว จากวัดที่ถูกทอดทิ้งแล้วนั้น และครั้นเมื่อวัดอัน ภิกษุกลับมาอยู่อีก ภิกษุทั้งหลายให้ภิกษุเหล่านั้นนำมาคืน ต้องให้คืน แม้ถ้าเธอทั้งหลาย นำสัมภาระ ไม้เป็นต้นจากวัด ที่ถูกทอดทิ้งแล้วนั้น มาสร้างเป็นเสนาสนะ ก็พึงให้สิ่งของที่พวกเธอนำมานั้นหรือเสนาสนะ ที่มีราคาเท่ากับสิ่งของนั้นนั่นเทียว เมื่อชาวชนบทยังไม่ตัด ความอาลัยอพยพไป ด้วยคิดว่าพวกเราจักอยู่ครอบครองอีก สิ่งของที่เป็นของคณะหรือเป็นของบุคคล เป็นของอันภิกษุถือเอาแล้ว ถ้าคณะ และบุคคลเหล่านั้นอนุญาต ให้ก็ไม่มีกิจด้วยการทำคืน ส่วนที่เป็นของสงฆ์จัดเป็นครุภัณฑ์ เพราะฉะนั้นต้องจัดการทำคืนทีเดียว เรื่องเครื่องใช้สอยในวิหารมีเนื้อความง่ายทั้งนั้น ในคำนี้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตให้ยืมไปใช้ได้ชั่วคราวดังนี้ มีวินิจฉัยดังนี้ ภิกษุใดยืม เตียง หรือ ตั่งของสงฆ์ไปใช้สอย โดยการใช้สอยอย่างสงฆ์1 เดือนบ้าง 2 เดือนบ้าง ในสถานที่ผาสุกของตน เมื่อ ภิกษุ ทั้งหลายผู้แก่กว่า มา ก็ถวายไม่ห้ามกัน เมื่อเตียงและตั่งนั้นเสียหายไป เก่าไป ถูกคนอื่นลักไปด้วยความเป็นขโมยก็ดี ย่อมไม่เป็นสินไหมแก่ภิกษุรูปนั้น แต่เมื่อเธออยู่แล้วจะไปต้องเก็บไว้ในที่เดิม ส่วนภิกษุใด ใช้สอยโดยการใช้สอยของบุคคล ไม่ได้ถวายแก่ภิกษุทั้งหลายผู้แก่กว่าซึ่งมาแล้ว เมื่อ เตียงและตั่งนั้นเสียหายไปก็ดี เก่าไปก็ดีถูกคนอื่นลักไปด้วยความเป็น ขโมยก็ดีย่อมเป็นสินใช้แก่ภิกษุรูปนั้น ในสังเขปอรรถกถาท่านกล่าวไว้ว่า ก็ภิกษุเมื่อนำไปสู่อาวาสอื่นแล้วใช้สอย ถ้าภิกษุผู้แก่กว่า ในอาวาสนั้น มาแล้ว ภิกษุให้ภิกษุ นั้นออกไปเสีย ก็พึงพูดว่า ผมนำเตียงและ ตั่งนี้มาจากอาวาสชื่อโน้น ผมจะไป ผมจะจัดเตียงและตั่งนั้นให้เป็นปกติ ถ้าภิกษุผู้แก่กว่านั้นพูดว่า ข้าพเจ้า จะจัดให้เป็นปกติเอง แม้จะทำให้เป็นภาระ ของภิกษุ ผู้เฒ่านั้นแล้วจึงไปก็ควร จบเพียงลำดับที่96